พื้นผิวโลหะเป็นสนิมและเน่าเสีย และการเปลี่ยนอะไหล่มีราคาแพงเกินไป ต้องแน่ใจว่าได้กำจัดสนิมและป้องกันสนิมได้ดี แยกไอน้ำและออกซิเจน หลีกเลี่ยงการกัดกร่อน ตัวแปลงสนิมนี้ สามารถเปลี่ยนสนิมเป็นสีรองพื้นได้ ไม่จำเป็นต้องขัดด้วยมือและกำจัดสนิม เปิดฝาครอบแล้วแปรงโดยตรง โดยผสมกับสนิม สร้างฟิล์มป้องกันที่แน่นหนาบนพื้นผิวที่เป็นสนิม แยกออกซิเจนและไอน้ำ บรรลุวัตถุประสงค์ในการกำจัดสนิมและป้องกันสนิม ไม่มีมลพิษและไม่มีกลิ่น ประหยัดเวลาความพยายามและแรงงาน นอกจากนี้ยังสามารถใช้สำหรับการกำจัดสนิมการปรับปรุง และการเปลี่ยนสีแบบ 3 ใน 1 เดียว ไม่จำเป็นต้องเจือจางหรือผสม เปิดฝาแล้วแปรงโดยตรง เหมาะสำหรับงานโครงสร้างเหล็กและโครงเหล็กเพื่อป้องกันสนิม เครื่องจักรและอุปกรณ์โลหะขึ้นสนิม ประตูเหล็กเหล็กหน้าต่างบันไดเหล็กราวบันไดเหล็กเป็นสนิม ใครๆก็ใช้มันได้ เพื่อนๆที่ขัดสนก็ลองดูนะครับ
บอกเลยไม่ต้องรีบซื้อ ให้คุณรออีกสักหน่อย คุณต้องบอกว่ามันถูกพอ ไม่จำเป็นต้องรอ ครั้งนี้แพงเกินไปสำหรับคุณหรือเปล่า วันนี้เป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ 5 ปีของผู้ผลิต คลื่นแห่งผลประโยชน์มหาศาล แค่ตัวแปลงสนิมนี้ ถูกกว่าเมื่อก่อนมากกว่าครึ่ง คลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อดูด้วยตัวคุณเอง มันจะทำให้คุณประหลาดใจอย่างแน่นอน และหนึ่งชิ้นจะถูกส่งไปที่บ้านของคุณฟรี ส่งตรงจากโรงงานถึงมือคุณ ตัวแปลงสนิมของเรา ขจัดความจำเป็นในการงานลับคม งานเจียรในแบบแมนนวลและการกำจัดสนิม ทาสีด้วยสนิมโดยตรง เพื่อเปลี่ยนสนิมให้เป็นสีรองพื้น สร้างฟิล์มป้องกันที่มีความหนาแน่นสูง ป้องกันไม่ให้โลหะออกซิไดซ์อีกครั้ง การก่อสร้างที่เรียบง่าย แปรงและพ่นได้ ทนทานต่อรอยขีดข่วนและการสึกหรอหลังการใช้งาน สีเหล็กกระเบื้องเหล็กประตูเหล็กบันได ใช้ได้กับรถถังเรือ โลชั่นสูตรน้ำที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ปลอดภัยและปราศจากมลภาวะ ปรมาจารย์ที่มักจะกำจัดสนิมและปรับปรุงใหม่ อย่าพลาดเลย อย่ารอจนกว่าคุณจะต้องการมัน จากนั้นก็ไม่มีอีกแล้ว คลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อลองเลย